เอาละครับผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shopee Channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็ในวันนี้ฮะเรามาอยู่กับเซิร์ฟอินโดนีเซียนั่นเองนะครับผมนะต้องบอกไว้เลยว่าเซิร์ฟเนี้ยนะครับผมนะของแทบจะเข้าเหมือนไทยเลยนะครับผมนะบอกว่าแบบของเอ่อสิ่งไหนที่มาก่อนนะครับผมนะเซิร์ฟไทยก็จะเข้าตามนั่นเองนะครับผมนะเรามาดูในส่วนแรกกันเลยดีกว่านะครับผม ในส่วนของ Lucky Royale นั่นเองนะครับผมนะก็ตอนนี้นะครับผมนะในทางเซิร์ฟอินโดเนี่ยก็ได้มีชุดเอ่อ ประจุไฟฟ้านั่นเองนะครับผมมันเป็นเซตประจุไฟฟ้าก็จะเป็นชุดนะครับผมนะชุดที่มันมีไฟฟ้าอยู่ที่ตัวนั่นเองนะครับผมนะซึ่งสังเกตจากทรงผมนะครับมันจะมีไฟฟ้าเห็นปะเห็นปะมันจะมีไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนะเออนะตรงเสื้อก็มีนะครับผมนะเออนะครับตรงกางเกงก็มีมั้งมีไหมไม่มีครับผมนะตรงกางเกงนะครับผมรองเท้าก็เป็นธรรมดานั่นเองนะครับผมนะเออแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นเซตเปลวไฟปะทุนั่นเองนะครับผมนะก็ชุดนี้สวยมากเลยนะครับผมนะเออก็อยากให้น้องๆนะครับผมมาจับจองกันนะครับโอ้ดูท่าเต้นนี่ใช้ได้เลยนะครับผมนะเซ็กซี่นะฮะโอ้ต้องสังเกตบนหัวนะมีไฟติดหัวด้วยเออแล้วก็ตรงช่วงแขนนั่นเองนะครับผมนะเออเซตนี้ก็จะจะถอดได้ด้วยนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมดเอ่อสี่ชิ้นนั่นเองนะครับผมนะที่ถอดได้นะครับผมนะเออนะก็จัดว่าเท่นะเออเท่นะนะครับผมนะใน Lucky Royale นั่นเองแต่ว่าทางเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะผมว่าจะมาเปิดให้สุ่มแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าจะมีเอ่อกิจกรรมเออหรือว่าจะเอามาขายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปรอลุ้นกันนะครับผมนะเออนะฮะแล้วก็มาในส่วนของเดี๋ยวขอดูมันนะอันนี้ในเซิร์ฟไทยมีแล้วนะนะครับผมนะก็จะเป็น เอ ดับเบิลยู Butterfly นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมมาในส่วนของสกาไททันกันบ้างดีกว่านะครับผมเออนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่แบบ เรียกว่าไม่ถึงกับ rare มากนะครับผมนะเออนะฮะก็มีหลายๆคนน้องๆหลายคนอยากได้กันมากเลยนะนะครับผมนะก็มันน่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้แหละนะครับผมไม่แน่อาจจะในช่วง ต้นเดือนหน้าหรือเปล่านะครับผมนะเออนะฮะก็มาดูในส่วนของเอ่อพิมพ์เขียวกันบ้างดีกว่าพิมพ์เขียวมันก็จะเป็นเออ เป็นลูกปืนนะครับผมนะเออเป็นลูกปืนเนี่ยฮะใครที่มีเหมือนของเอ่อที่มันเอาเข้ามารอบที่แล้วมีเหลืออยู่ฮะก็ที่ยังไม่ได้ปืนนะครับผมแล้วก็รอเอากลับมาใช้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูหน่อยดูว่าในแต่ละชิ้นอ่ะมันจะใช้เกียร์กันบ้างนะครับผมนะ โอเคครับผมปืนสกาไททันนะครับผมนะสีฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็จะใช้ทั้งหมดสิบอันนะครับผมนะลูกแก้วสิบอันนะครับแล้วก็เอ่อพิมพ์เขียวเนี่ยใช้หมดห้าอันนะครับผมนะเออแล้วก็สกาไททันสีเขียวนะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนค่าสถานะปืนนะครับสกาไททันสีฟ้าเนี่ยรุ่นนี้จะฮิตมากที่สุดนะครับผมนะแบบว่าทุกคนแบบ แทบจะมีอ่ะมีแบบแทบทุกคนเลยนะครับผมนะก็จะบวก damage นะครับผมแล้วก็อัตราการยิงนั่นเองนะครับผมที่มันบวกอัตราการยิงก็ก็คือแบบว่า มันจะทำให้ยิงเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับสกาสีชมพูเนี่ยเออสกาสีชมพูมันจะลดระยะนะครับผมนะแต่ว่าปืนสกาไททันสีฟ้าเนี่ยก็คือมันจะไม่ลดระยะนั่นเองแต่ว่าจะไปลดในเรื่องของ magazine นั่นเองนะครับผมนะก็ไม่ได้มีผลนะครับผมนะก็ยังทำให้ปืนในนี้ยังโหดอยู่นะครับผมนะเออนะซึ่งความต่างมันก็บางคนก็บอกว่าสกาชมพูดีกว่าสกาเออชมพูดีกว่าสกาไททันสีฟ้าดีกว่านะครับผมมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะโอ้นะครับผมโอเคครับเรามาดูในส่วนของสกาสีเขียวกันบ้างดีกว่าสกาสีเขียวนะฮะ damage นะครับผมมันจะบวกที่สองนั่นเองนะฮะแล้วก็ลดความเร็ว reload นั่นก็คือเอ่อความเร็วในการเปลี่ยนแม็กนั่นเองนะครับผมนะก็เอ่อเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับผมนะเออแล้วก็มาดูในสกาสีส้มกันบ้างดีกว่าเนอะเออนะก็บวก damage ระยะบวกสองนั่นเองความเร็ว reload ก็ทำให้แม็กเปลี่ยนช้าลงนั่นเองนะครับเออนะแล้วก็มาในส่วนสกาของสีเหลืองนะฮะ ผมจะไม่เรียกชื่อมันนะเออผมจะเรียกตามสีแล้วกันเนาะอันนี้ถ้าจะเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆป่ะเออนะฮะก็เอ่อมันจะเพิ่มอัตราการยิงหนึ่งนะครับผมนะเออก็เร็วอยู่นะนะครับผมนะก็ความเร็ว reload ก็คือทำให้การเปลี่ยนแม็กเนี่ยไวมากๆเลยนะครับผมนะอันนี้คือแบบสายเปลี่ยนแม็กไวเลยนะครับผมนะก็ลดระยะนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูในสกาโกนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นโกแม็ก golden นะครับเป็นสีทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มแค่ความแม่นยำนะครับผมนะแล้วก็ลดระยะนะครับแต่ว่าไม่มันสวยนะเออนะฮะแต่ว่าในเรื่องค่าสถานะนี่มันแบบมันแย่มันห่วยนะครับผมนะก็ใช้แค่สองอันแล้วก็พิมพ์เขียวหนึ่งอันนะครับผมนะถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าของดีมันก็ต้องแพงสุดอะเนาะเออนะครับผมนะสกาสีเขียวก็ยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่เนาะเออนะครับผมนะแต่ว่าที่ไทยก็น่าจะฮิตอยู่นะสกาสีเขียวอะนะครับผมนะก็เห็นสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับผมนะก็ได้ทำการแลกอันนี้นะครับผมนะเออนะฮะก็สวยนะครับผมนะเออนะก็รอเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมนะอาจจะมาสิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะครับผมนะเออไม่แน่ไม่นอนนะครับผมนะก็รอลุ้นว่าทาง Garena Thailand เนี่ยเขาจะเอามาตอนไหนนั่นเองนะครับผมนะฮะ อันนี้ในเซิร์ฟไทยก็มีแล้วเนอะโอ้นะครับแล้วก็ มาในส่วนของเรื่องนี้ครับผมที่เป็นดราม่ากันอยู่นะครับผมนะเออนะฮะในเรื่องของพื้นหลังเกมนั่นเองนะครับผมนะที่โดนฟ้องไปนะครับผมนะว่าเอ่อตอนนี้ก็เหมือนว่าเขาเจรจากันอยู่นะครับผมอาจจะไม่มีการปิดเกมนะครับผมนะไม่มีการปิดเกมแน่นอนนะครับผมนะสำหรับเรื่องการปิดเกมหรือเรื่องข่าวนะครับผมนะซึ่งแบบคนมันเล่นเยอะนะนะครับผมนะและอย่างเอ่อ Free Fire เนี่ยแบบเขาเล่นกันทั่วโลกอ่ะนะครับผมนะก็เยอะนะครับผมนะเออนะฮะเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาน่าจะคุยกันได้มากกว่านะครับผมนะเออนะฮะแต่จะมีจ่ายค่าเสียหายหรือเปล่านะครับผมนะเออฮะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นในชุดของเซตกัปตันผู้หญิงนั่นเองเอ้ยผู้ชายนั่นเองนะครับผมนะเออดูผิดนะฮะเซต Imperial เอ่อการ์ดนะครับผมนะเออนะฮะก็แต่เป็นเซิร์ฟไทยก็จะเป็นในชุดของผู้หญิงนะครับผมนะอันนี้ก็ในเซิร์ฟอินโดก็จะเป็นของผู้ชายนั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวผู้ชายนะครับผมเออนะฮะก็รอเซต เอ่อ Imperial กัปตันหญิงหมดนะฮะเออตัวนี้ก็น่าจะเข้าต่อนะครับผมนะเออ โอเคครับผมมาในส่วนของกิจกรรมกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ กิจกรรมหมอโอเคครับผมแล้วก็จะเป็นกิจกรรมตัวใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นเออ เขาเรียกว่าอะไรนะฟาวูฟเหรอใช่ไหมวูฟานใช่ไหมวูฟานอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมนะซึ่งทางเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้เติมเงินนะครับผมนะเมื่อเหมือนเติมครบเออเจ็ดสิบ เพชรขึ้นไปนะเออก็จะได้รับเลยฟรีๆนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยอาจจะไม่มีอย่างนั้นแน่นอนนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะนะครับผมนะอาจจะเติมเยอะกว่านี้นะครับผมนะแต่ว่าเซิร์ฟต่างเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเพชรน่าจะถูกกว่านะครับผมนะเออแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะมาในรูปแบบของการขายมากดีกว่าเนอะน่าจะแบบเก้าเก้าเก้าเพชรนะครับผมนะเออนะก็ เดี๋ยวรอดูอัปเดตนั่นเองนะครับผมนะวูฟอันอ่านว่าวูฟาใช่ไหมวูฟาน นะไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็น skin ปืนโกใช่ไหมเออปืนพกสีทองนะ โอเคนี้เป็นเป็นบัลลังก์นะครับผม เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีกิจกรรมอะไรที่มันจะน่าเข้าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมนะ เออนะครับ โอเคมาในส่วนของนกกันบ้างดีกว่าเออนกเนี่ยแหละนะครับผมนะบอกเลยว่ามันน่าจะมา เข้าแน่นอนแต่แต่เราจะได้ฟรีนั่นเองนะครับผมนะเออใช่เราจะได้นกฟรีนะครับในวันที่สิบสี่นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าเรื่องของ skin นี่นะ skin เพลิงโลกันเอ่อฟรันโก้ใช่ไหมเออนะอ่านถูกหรือเปล่านะเออนะครับผมนะก็จะเป็น skin ปืนเจ้านกนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ skin ปืน skin นกเออนะครับผมนะจะเป็นเหมือนนกไฟหรือเปล่านะครับผมนะเออนะฮะ ก็ เอ่อในเซิร์ฟไทยแน่นอนว่าว่ามันต้องมาขายแน่นอนนะครับผมนะเออดูแล้ว skin ท่าทางจะสวยนะครับผมนะเออ โอเคมาในเอ่อ Beach Party กันบ้างดีกว่านะครับผมนะแต่ว่า Beach Party ของไทยเราไม่มีกระทะ นะครับผมนะเป็นกระทะลายแตงโมนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าเหมือนจะ เหมือนจะยังไงอ่ะน่าจะเอามาขายนะในเซิร์ฟไทยนะครับผมนะแต่ว่าในเซิร์ฟต่างประเทศเขามาแจกนั่นเองโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับผมนะเออนะอันนี้ก็จะเป็นชุดเอ่ออะไรนะ สาว hot อ่ะใช่ไหม girl hot หรือเปล่านะครับผมนะผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมเออนะก็ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะก็สายฟรีเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับเอ่อระเบิดแตงโมนั่นเองนะครับผมเออไอ้ระเบิดแตงโมอะไรเว้ยไม่ใช่ ระเบิดสับปะรดเออนะครับผมนะเนี่ยพูดผิดลิ้นพันนะครับผมนะเออนะฮะก็เป็น real time แบบสดๆนะครับผมนะอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมฟรีเหมือนกันหรือเปล่าใช่ไหมเออนะครับเพวิสสิบตานะครับผมเหมือนจะได้กล่องอะไรสักอย่างนะครับผมนะข้างในมีกล่องสมบัตินั่นเองแล้วก็เพเอ่อเพหนึ่งตาเพเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเล่นกับเพื่อนห้าตานะผมก็จะได้ตั๋วทองนะครับผมนะตั๋วโกโลโยนั่นเองแล้วก็ได้เอ่อเพกับเพื่อนสิบตาก็จะได้เอ่อสมบัติแห่งหาดทรายนั่นเองนะครับผมนะเออนะครับก็กิจกรรมสายฟรีนะครับผม ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมนะอาจจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะโอเคครับผมนะก็ รอดูกิจกรรมต่างๆนะครับผมนะเออในการอัปเดตของ Free Fire Thailand นั่นเองนะว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมนะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆจากเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับผมนะก็ก็ มีโอกาสที่จะเข้า เก้าสิบ เก้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ เออประมาณนี้นะโอเคนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้กันเอ่อการทำคลิปของพี่โชด้วยนะครับผมนะก็จะมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้นะครับผมนะหรือใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ